สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้จะโทรไปหาแม่บ้านเข้าเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ เพราะว่ามือเลขออกติดต่อเพิ่นบ่ได้ครับ ก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ก็มาเชียร์เทิงแบบคิดมาก
เพิ่นหายไป ครับ
เทิงแบบจั่งใดล่ะ
แม่น
FC เพิ่นโทรมานะเฒ่า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันหวยออกเพิ่นก็ว่าจะอ่าให้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับก็มาเสียก็ได้ได้เอาเลขที่เพิ่นให้ตั้งแต่อ่ากลางๆงวดครับพี่น้องก็คือ530 035
ค่ะ
เข้า50นะครับพี่น้องตัดเลนครับ
แต่ว่าก็มาเชียร์ว่าเฮ็ดจั่งใดเฒ่า
แม่
นำเชียร์ว่าใจเย็นเย็น
ครับโทรไปหลายรอบแล้ว
ก็ก็ถ้าถ้าโทรบ่รับเราก็คิดได้หลายอย่าง
แม่น
แต่ว่าก็บ่อยากคิดตรงที่ว่าอั่นไปโรงบาล
แม่น
ก็แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
เอา
ค่ะ
ไปฟัง
ไปฟังแม่กัน
ครับผม
ค่ะ
กับแม่บ้านเข้าเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ความหวังหมู่บ้านครับผมครับ
อีก
อีกนิดนึงแมนล่องจากพอผู้ถอครับผม
หนึ่งสำนัก ค่ะ
ครับ เอางวดนี้ไปฟังรายละเอียดน้ำกัน ถามข้าวข้าวแม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้า จ้าสวัสดีค่ะก็มาเชียร์น้ำเชียร์
แม่สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ก็มาเชียร์
สาม
ฮะ
เพิ่นน้อยใจแม่
โอ้อัน
ให้แต่พูดนะสามหาศูนย์พุ่นละแม่
แม่ออก
เออ
ก็เลยเอามาตัดให้พี่น้อง
เอ้ย
FC นะสามหาศูนย์
โทรบ่รับค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
บ่แม่นอันมือมือวันที่สามสิบสามเอ็ดนั่นร้านร้านน้อยเล่นโทรศัพท์แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้ประมาณ ประมาณขอนที่แจ้ง
จ้า
แม่เป็นล้ม แม่เป็นล้มแล้วบัดนี้โทรไปหาอา อาเฝ้าว่าไปโรงพยาบาลบ่ได้เอาอีหยังไปจักหน้อยแล้วมือเลขออกน่ะ แล้วแม่ออกโรงพยาบาลประมาณบ่ายโมงแล้ว
อืม
ครับ
ประมาณจิตบ่ายโมงเนี่ยแหละโอ้ยว่าจะโทรหา ก็เอามาเชียร์แล้วมันจิทันบ่แต่บ้านพวกแม่มันทัน บ้านพวกแม่มัน
จ้า
มันนั่นบ่ายสองสิบนาทีก็ได้
ครับ
อัน
นั่นเด้แล้ว
แต่ว่าก็บ่อยากพากันคิด อั่น เรื่องที่แม่ไปโรงบาลเดะเนาะเฒ่า
แม่น
เพราะว่า
ติดต่อบ่ได้
แม่ไปโรงพยาบาลแม่เป็นลม
เซียนถ้าติดต่อบ่ได้นี่ อั่น มีแต่พากันคิดไปจั่งซี้เดะแม่
ว้ายอัน
ค่ะ
ก็มาเคลียร์
แต่ว่าเพิ่นก็ให้แม่นครับเนาะแม่เนาะสามหาศูนย์ไหม
เพิ่นฝันได้
สามหาสาม
เพิ่นฝันได้หาสองศูนย์เด้
โอ
ห้าสองศูนย์
้ อันนี้เพิ่นฝัน
โอ้นี่เพิ่นฝัน
อืม
เพิ่นฝันได้หาอันนั้น อันนั้น อันนั้นปูไปเข้าทรงเด้
อันนั้นเลขกันผู้ผู้เขาส่งแม่นแม่น้
โอ ค่ะ
แมนอันนี้ อันนี้เพิ่นฝันได้หาสองศูนย์เด้
อ๋อ ดี เดี๋ยวถามข่าวแม่ก่อนบัดนี้ อั่นพอว่าเป็นลมแล้วบัดนี้
จ้า
ไปจั่งใดมาจั่งใดบัดแม่หายดีไป
จ้าอันไปนั่นไปขอนที่ไปขอนที่แจ้งกี่หกโมงแล้ว
ไข้ขึ้นไป
อา
จ้า
อาหามขึ้นรถแล้วก็ถึงอันลานกับประมาณสองขวบเนาะแล้วก็ให้
จ้า
ให้ลานนั่นลูกของอานั่นเบื้องลานแล้วก็ แล้วก็เพิ่นก็ฉีดยาให้เพิ่นก็ให้นอนรอเบิ่งยาว่า มันสิเป็นอาการจั่งใดก็ประมาณ ประมาณจิเที่ยงนี่ล่ะเที่ยงเที่ยงกี่บ่ายโมงให้แม่ออกโรงพยาบาลน่ะเมื่อเลขออกน่ะ
จ้า อ
คืรับ
ม
นั่นล่ะ แม่ยังโอ้ยเก่ามาเชียร์เอ้ยสนอกยังคิดฮอด แล้วแม่มาเบิ่งโทรศัพท์โอ้ยก็มาเชียร์โทรมาหาสายหกสาย แม่ขอโทษเด้อแม่บ่ได้รับซั่นดอก
อือ อั่น บ่เป็นหยังแม่ เพิ่นก็สิ เพิ่นโทรนำอยู่แล้วแม่ อั่น
จ้า
FC ก็รอ บัดนี้คันแม่
จ้า
อั่น อยู่ดีมีแรงแล้วก็ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
ก็
จ้าขอบคุณค่ะ
อั่น มันไข้ขึ้นไปล่ะแม่บาดนี้
จ้าอันเป็นลมซื่อๆแบบว่าแม่แม่นอนบ่อิ่มเนาะ
วูบ อ๋
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ถึงแบบมันวูบแบบเลี้ยงหลานน่ะ
อ
ก็มาเชียร์แล้วแล้วแม่ก็กินข้าวบ่ได้น้ำมื้อน่ะ
เออ
แล้วแบบว่ามันเมียไปน่ะก็เว้าให้อาฟังอยู่แล้วบัดนี้ก็เลี้ยงหลานเนาะเลี้ยงอยู่กับหลานสองคน
อืมค่ะ อืม
อันพ่อกับ อันพ่อของหลานกับลูกชายนั่นเขาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแม่อยู่กับหลานสองคนแล้วก็อาศัยพ่ออาอย่างนี้ล่ะ
ครับ
อืมค่ะ
นั่นล่ะ
โอ้ วูบ เป็น
นั่นล่ะ
เป็น
ลมก็
โอ้ยแม่
ลมบ่พักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อน
จ้า
โอ้ มื้อสุดท้ายเพิ่นให้มา520ติแม่
จ้าเพิ่นฝัน520
ก็จะเป็นเลข50เนาะ
บัดนี้ งวดนี้เป็นจั่งใดบัดแม่
เก่า
อันงวดนี้อันยังอยู่ซื่อๆอยู่พุ่นล่ะเด้อปะ
ยังอยู่ซื่อ <laughs> ยังอยู่ซื่อซื่อค่ะท่านผู้ชม
ยังนิ่งอยู่ติ นิ่งอยู่ติแม่
ยังอยู่ซื่อๆอยู่เดี๋ยวค่าจังใดเดี๋ยวแม่จีนโทรไปเด้อบัดเนี่ยแม่จีอันพกโทรศัพท์แล้วสิบอกอาโทรหาดอก แม่จีบอกอาว่าเบอร์นี้ของเก่า
ได้ได้
แม่น
มาเชียร์เบอร์นี้
ค่ะ
ครับครับ
จ้า
อั่น แต่ว่าเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วรึแม่เว้าให้ FC ฟังแหน่ เที่ยเพิ่นเข้ามาเบิ่งทีหลังเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะ
ได้เข้าหกงวดนี่งวดที่เจ็ดเด้
งวดที่เจ็ดนี่ก็คือสิบหกสิงหาสิฮอดนี่บ่แม่
บ่งวดที่แปดสิบหกสิงหาเนี่ย
อ๋อ
งวดที่แปด
ค่ะ
งวดที่แปดนั่นล่ะ
ค่ะ
เจ็ดงวดแล้ว
อันแล้วก็อันแม่ก็ยังว่าล่ะเนาะน้อยเพิ่นสิว่า
อืม ค่ะ
โอ้ยเขาถือปานนั้นคือบ่อนซื้อบ่หยังพวกแม่บ่มีเงิน แม่ก็ได้นำเพิ่น30บาท
อือๆ
ครับ
อันเว้าซื้อเก่ามาเชียร์เอ้ยแม่พวกแม่บ่มีเงินค่ะ ถ้าบ่ถึงมาพวกพวกแม่บ่มีรายได้ก็สิเอาเงินใส่ให้เพิ่นล่ะบัดเนี้ย
ค่ะ โอ้ แม่นอยู่แม่
นั่นล่ะพวกแม่ก็ซื้อพอได้ฟังพอได้ถ้าถึงมาพอได้ปะทูปะหยังไปซั่นล่ะ
เพิ่นเข้าทรงเอาบ่แม่
บ่เพิ่นฝันด้วย
เพิ่นฝันแต่ว่าอั่น
อ๋อค่ะ
เพิ่นฝัน
350นี่เพิ่นเข้าทรงก่อน
ค่ะ
อัน 350 นี่ป้าเพิ่นไปเลี้ยง
ที่ว่าปู่เข้าสิง
เพิ่นเพิ่นถูกหลายแล้วเพิ่นไปเลี้ยง
อือๆ
แล้วเพิ่นก็หลวงปู่ก็มาศูนย์เพิ่นจังซี้แล้วเพิ่นก็เลยขอ
อืม ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ป้าที่ไปเลี้ยงบนงวดก่อนที่ว่าเพิ่นถูกหลายแล้วเพิ่นไปเลี้ยงงวดนี้เพิ่นก็ได้พันคูณพันบุญหรือ
เดี๋ยวเด้อแม่ เพราะว่างวดนี้มันเป็นงวดแรกที่นำเสนอ
จ้า
ครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยว คันกันมันเข้าอีกงวด งวดสิฮอดนี่เนาะแม่
แม่น
จ้า
ค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็สิ เอ่อไป
เอากะ
ช่วยกันน่ะ คันเพราะว่า
ถ้าบ่ติดปัญหา
เราก็บ่รู้ว่า
เลขเพิ่นมันบ่หลายเนาะเฒ่า
แม่นๆถ้าบ่ติดปัญหาว่าแม่นเป็นลมเลยเนาะ
อืม
คงสิได้คุยกันโอ้เสียดายครับแม่นสิได้ย้ำ
ได้ย้ำอีกเนาะเฒ่า
เราก็บ่รู้ว่ามันเลขมันสิออกตัวใดเนาะเก่ามาเคลียร์เนาะ
อีก
แม่นอยู่แม่
ครับ
มันก็เป็นนั่น
ก็ตามนั่นแหละแม่ที่เพิ่นบอกมา
แบบว่าจั่งใดมันเป็นแค่ความฝันเราก็ถ้าเรารู้ว่ามันออกตัวใดเราก็โอ๊ยก็ซื้อหนักๆล่ะเนาะ
ฮ้วย บ่มีหม้องอยู่แล้ว
จ้ะนั่นล่ะ นี่ก็งวดงวดที่มานี่ก็งวดที่แปดบัดทีเนี่ย
ค่ะ รอรอ
จ้ะ
คันคัน
จ้า
ได้จั่งใดก็จั่งค่อยโทรมาเด้อแม่
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจั่งใดครับ
ค่ะ
ล็อกเบอร์ไว้เด้อแม่
จั่งใดถ้าได้เรื่องจั่งใดเดี๋ยวแม่สิโทรไปเด้อบัดเนี่ย
ครับ
ล็อกเบอร์ไว้ก็มาเชียร์ว่าแม่
โอ้อันนี้แม่จำได้ตลอดเบอร์เก้ามาเชียร์
ค่ะ ความหวังของหมู่บ้านกับพ่อภูทอกค่ะ
แม่นครับ
โอ้ยถ้าถ้าแม่บ่เป็นลมก็ตรงกับพ่อพุทธทองเนาะแม่มาเบิ่งคลิปเมื่อวานเนี่ยโอ้
ค่ะ ค่ะ
ตรงกันเลย
ยสนอกเก่ามาเชียร์เอ้ยคือ อันแม่ แม่ยังเบิ่งว่าโอ้ยเก่ามาเชียร์แม่ขอโทษเด้อแม่บ่ได้โทรไปหา
บ่เป็นหยังแม่
เป็นหยังดอกแม่
ซั่นดอก
อืม เพราะว่าแม่ดีขึ้นก็ดีใจแล้วนะ ค่ะ
จ้า
งวดหน้ายังว่ากันใหม่
งวดหน้าจะค่อยสู้กันแม่
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ เอาก็ให้
จ้า
พักผ่อนให้มันเพียงพอแม่ นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็นอนดึกคือกันแม่
โอ้ย อันคำว่าแม่ก็นอนได้เว้นได้กับหลานจังว่าเนาะเวลาเด็กน้อยมันหิวนมหิวหยังมันก็
อืมๆ
อ้อแอเนาะเราก็ต้องได้มานั่นลูกเอานมให้เขากิน
เรื่อยๆครับ
หลับๆตื่นๆเนาะแม่เนาะ
จ้าหลับๆตื่นๆแต่
อืม
แต่แม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก เขาก็บ่เฮ็ดหยังดอกเฮ็ดจังว่าล่ะเนาะเราก็นอนบ่พักบ่เพียงพอจังว่าล่ะเด็กน้อยเนาะเขาเลี้ยงเด็กน้อย
ครับ
ค่ะ เอาป่านนี้แม่ ถ้าแม่นได้จั่งใดก็จั่งค่อย
จ้า
อั่น โทรมาเด้อค่ะแม่ อยู่ดีมีแรงเด้อ
จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ครับแม่ ครับ
ค่ะแม่สวัสดีค่
จ้า
สวัสดีครับ
ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าจั่งใดเฒ่า
แม่แม่บันเข้าครับผม
ค่ะ
โอ้เพิ่นติดต่อได้แล้วบัดนี้
โอ้ เพิ่นนำเชียร์ก็คิดอยู่เดะค่ะเก้ามาเชียร์เพิ่นก็
คุยกันอยู่
อั่น โทรโทรค่ะ
แม่น
อ่า FC เพิ่นก็โทรตามเพิ่นก็อยากได้เนาะความฝันน่ะ เพิ่นก็แม่นจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
จั่งใดก็ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอให้แม่ได้มาก่อนครับผม
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของหมู่บ้านล่ะครับผม
โอ้ เพิ่นปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
งวดบ่หันก็ที่เก่ามาเชียร์ลงก็คือเลขตัวเดียวนะครับผม
ค่ะ
คือเลขห้าสามศูนย์ศูนย์ห้าสามนะครับผมเพิ่นตัดเหรียญก็คือห้าศูนย์เข่าครับพี่น้องงวดบ่หันเข่าเพิ่นให้ตัวเดียวแต่ว่ามือเลขออกอะติดต่อเพิ่นบ่ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลยได้เอาเลขอ่าตัวเก่านะครับผมสามหาศูนย์ศูนย์หาสามมาให้พี่น้องซี่เบิ่งก็ถือว่าเข่าอยู่เด้อครับผมเลขเพิ่นตัวเดียวแม่น
เข้าตั่ว ค่ะ
หาศูนย์
เอ้า
เอา
คลิปนี้บ่มีเลขเด้อค่ะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า
ครับ
FC เพิ่นเอ่ออยากรู้ว่าแม่ไปไส
แม่น
ทางช่องแฮ่งอยากรู้บัดบ่มีตัวเลข
ครับ
อ่า เดี๋ยวท่าเพิ่นก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
โทรติดแล้วบัดนี้ เพิ่นเป็นจั่งใดก็เลยได้เว้าแล้วเนาะว่าหั้นเนาะ
แม่นครับไปดูเรื่องราวของแม่แล้วครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ แม่บ้านเข้าหรือว่าบ้านเคว่าชัยภูมิครับพี่น้องครับจังใดก็รอก่อนเนอร์ครับพี่น้องความหวังหมู่บ้านอีกหนึ่งสำนักครับผมครับว่าหันกะห้าสามศูนย์ครับเอาติดต่อแม่ได้แล้วก็ดีใจครับผมครับเดี๋ยวจะค่อยมาตามตัวเลขแม่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับท้ายคลิปนี้เกามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเลยเงินไปน้ำกันครับ 16 สิงหาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ